ตัวนี้ไงนู่น
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เป็นการนำเสนอนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาพลวงหินของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอบ่อ ในพื้นที่อำเภอปัวนะครับผมก็เมื่อเช้านะครับเราพี่เกษตรกรเขาก็โทรมาปรึกษานิดหนึ่งครับว่าเขาอยากจะขยายพื้นที่เลี้ยงปลาพลวงหินนะครับ จากเดิมเป็นบ่อดินขนาดเล็กนะครับเป็นบ่อดินขนาด5 คูณ 5 เมตรครับแล้วก็ลึกประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็จะขยายครับขยายพื้นที่มาเป็นบ่อขนาด10 เมตรนะครับคูณ15 เมตรนะครับแล้วก็ลึกประมาณเมตร20 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งพี่แกก็ ลงปลาไปแล้วบางส่วนนะครับแล้วก็เป็นปลาขนาดสักไซส์350 กรัมถึง400 กรัมนะครับต่อตัวนะครับ เราก็ได้แวะไปเยี่ยมพี่แกนะครับซึ่งพี่แกก็เป็น เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้นะครับเป็นลูกจ้างของกรมป่าไม้นะครับที่ดูแล เกี่ยวกับการปลูกป่าอยู่นะครับผมก็สำหรับเกษตรกรท่านนี้นะครับก็ได้ ลดละเลิกนะครับในการทำข้าวไร่นะครับในพื้นที่อำเภอปัวนะครับแล้วก็หันมา ยึดนะครับยึดแนวทางการดำเนินชีวิตแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คือแกมีพื้นที่ประมาณ5ไร่นะครับแล้วก็ เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาอยู่ 2-3 บ่อนะครับปลาพลวงหินกับปลาจาดนะครับแล้วก็ ปลูกกาแฟนะครับมีประมาณรวมๆเป็นพันต้นนะครับซึ่ง เมื่อผมสอบถามเกี่ยวกับรายได้นะครับรายได้ในรอบปีนะครับพี่แกก็บอกว่า เพียงพอนะครับเพียงพอสำหรับการ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับไปดูทรัพยากรน้ำนะครับในพื้นที่อำเภอปัวนะครับของจังหวัดน่านนะครับว่า จังหวัดน่านนะครับคือเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรทั้งป่าไม้นะครับแล้วก็ทรัพยากรน้ำนะครับค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งขาดอย่างเดียวครับขาดแค่การบริหารจัดการน้ำนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าจังหวัดน่านนะครับสามารถที่จะ ดำเนินการทำเป็นท่อส่งน้ำนะครับขนาดใหญ่แล้วก็กระจายไปยังแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะครับผมคิดว่านะครับจังหวัดน่านเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ มีศักยภาพในการพัฒนากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำภูเขานะครับซึ่ง กิจกรรมเช่นนี้นะครับในหลายประเทศเขาก็ทำมาหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าของเราอาจจะต้องรองบประมาณที่มัน มากกว่านี้ก่อนนะครับผม ครับแล้วก็ทีนี้เราก็จะเห็นว่าน้ำนะครับในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับมันมี คุณภาพน้ำค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะครับทั้งในแง่ของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งเกษตรกรเองนะปัจจุบันเขาก็ยังไม่มีกิจกรรมนะครับยังขาดกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับซึ่งเราเองก็พยายามที่จะส่งเสริมนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับบ่อของพี่นะครับเช่นเดียวกับคลิปที่ผ่านมานะครับก็เรายังคงอยู่ในพื้นที่อำเภอปัวต่อนะครับซึ่งองค์ความรู้นะครับมันยังมีอีกเยอะนะครับที่จะนำเสนอนะครับอันนี้ก็เป็นบ่อใหม่นะครับที่แกขยายขึ้นมานะครับก็ โครงสร้างบ่อนะครับก็คือใช้ตัวผ้ายางดำนะครับเป็นผ้า PE นะครับปูพื้นก่อนนะครับแต่แรงงานนะครับก็คือการขุดบ่อก็ยังคงเป็นใช้แรงงานคนนะครับอันนี้ก็จ้างหมดไปประมาณ 7,000 บาทนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับในแง่ของระบบน้ำนะครับก็คือถ้าเป็นระบบน้ำนะครับจะมีการส่งจากบ่อเล็กนะครับอันนี้คือบ่อเล็กนะครับก็จะส่งต่อไปยังบ่อใหญ่ที่อยู่ด้านล่างนะครับซึ่งก็จะไหลแบบนี้ครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทำให้ตัว เกษตรกรเขาสามารถที่จะนะครับเพิ่มความหนาแน่นของปลาใน บ่อความหนาแน่นต่อหน่วยพื้นที่ของปลาได้มากกว่าเดิมนะครับเนื่องมาจากว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องของคุณภาพน้ำนะครับแล้วก็เราก็พยายามส่งเสริมนะครับการเลี้ยงปลานะครับให้มันมีหลากหลายนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีทั้งปลานิลนะครับปลานิลคือมีปลานิลแล้วก็มีกลุ่มปลากาดำนะครับกลุ่มปลาพลวงหินกลุ่มปลาจาดนะครับปลากาดำเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งครับที่ช่วยในการคุ้ยบ่อนะครับทำให้บ่อ ให้พื้นก้นบ่อมันไม่มีการสะสมของเสียคือว่าพวกสารอินทรีย์ต่างๆนะครับมันเลยทำให้บ่อเนี่ยมัน ไม่เน่านะครับและอีกที่สำคัญคือโครงสร้างของดินที่นี่ครับส่วนใหญ่มันจะเป็นดินผานะครับซึ่งถามว่าถ้าไม่มีการปล่อยน้ำเข้ามาบ่ออย่างต่อเนื่องนะครับพอทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะครับบ่อก็จะเริ่มแห้งไปประมาณเกือบ 30% นะครับแต่อันนี้มันเป็นบ่อที่เกษตรกรเขาใช้งานมานานนะครับมันเลยมีพวกตะกอนดินเข้าไปอุดรอยรั่วให้กับตัวผนังบ่อได้นะครับผม ส่วนระบบน้ำนะครับก็เหมือนที่ผมให้ท่านดูเมื่อกี้นะครับก็คืออันนี้แค่เป็นส่วนเล็กน้อยมากครับอาจจะไม่ถึงแค่ 0.001% นะครับที่เกษตรกรเขาได้เอามาเข้าสู่กิจกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับซึ่งผมว่าก็เป็นอีกต้นแบบหนึ่งนะครับที่เกษตรกรได้น้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเข้ามาปรับใช้นะครับในบ่อแกก็จะมีในส่วนของแกครับเป็นพื้นที่ขนาด5ไร่นะครับแล้วก็มีบ่อปลาอยู่3บ่อนะครับมีกาแฟนะครับกาแฟยังปลูกไม่หมดนะครับปลูกไปประมาณ1,000 กว่าต้นนะครับกาแฟก็เฉลี่ยรายได้นะครับต่อปีก็อยู่นะครับก็ มากพอสมควรนะครับมากพอที่จะว่าไม่ต้องไปทำข้าวไร่ให้มันเหนื่อยนะครับก็คือมีข้าวมีกับกินเพียงพอตลอดทั้งปีนะครับ ในขณะที่ตัวปลาเขาก็มีปลานิลอยู่นะครับจะกินปลาอะไรก็เอาเบ็ดมาตกเอานะครับเอาเบ็ดมาจับเอาทีละตัวนะครับที่นี่ครับวิธีการจับปลาของเกษตรกรในพื้นที่ทางจังหวัดน่านครับใช้เบ็ดนะครับเกี่ยวเอาซึ่งมันทำให้ ปลาไม่ช้ำนะครับก็คือ ที่สำคัญคือจะเอาปลาชนิดไหนนะครับถ้าไม่เอาก็ปล่อยคืนได้นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นวัฒนธรรมนะครับผม ก่อนอื่นเราก็มาสอบถามแกก่อนนะครับว่า เกี่ยวกับความพึงพอใจก่อนนะครับว่าท่านทำเกษตรอย่างนี้โอเคไหมครับแล้วก็แกก็บอกดีครับดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สมาชิกชุมชนนะครับยังมีอีกหลายครัวเรือนนะครับที่เรายังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ไปให้กำลังใจดีกว่านะครับว่าแต่ละบ่อเป็นไงบ้างนะครับซึ่งแต่ละบ่อณปัจจุบันนะครับวันนี้ก็เป็นเดือน เดือน 10นะครับเดือนตุลาคมปี 2566 นะครับ เกษตรกรก็เริ่มที่จะนะครับจำหน่ายผลผลิตออกไปนะครับซึ่งมีอีกประมาณ 7-8 ครัวเรือนนะครับซึ่งตอนนี้เราเองก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์นะครับให้ทาง เกษตรกรนอกพื้นที่ครับเข้ามาช่วยอุดหนุนนะครับผลผลิตปลาของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอปัวนะครับ ซึ่งนอกจากจะมีกาแฟนะครับกล้วยก็มีเยอะมากนะครับก็คือกล้วยก็สามารถกินได้ทั้งปีนะครับอันนี้เราก็เลยขออนุญาตพี่แกในการเช็คตัวขนาดปลาก่อนนะครับว่า โดยภาพรวมแล้วในบ่อเนี่ยมีปลาอะไรบ้างขนาดเท่าไหร่นะครับเราก็พบว่าส่วนใหญ่นะครับ เกือบ70%นี่คือเป็นกลุ่มปลาพลวงหินเป็นปลาพลวงหินนะครับเป็นปลาพลวงหินนะครับก็มีทั้งเพศผู้เพศเมียนะครับ และที่สำคัญคือ ปลากลุ่มนี้นะครับเริ่มที่จะฟอร์มไข่นะครับถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนี่คือเริ่มมีไข่บ้างนะครับก็ถ้าจะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์เพาะต่อก็สามารถที่จะ ขนย้ายได้นะครับส่วนเกี่ยวกับโครงการก็คือโครงการวิจัยก็คือให้แก่นะครับเราเอาอาหารบางส่วนเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็เกษตรกรก็มีปลาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอถึงฤดูกาลเพาะขยายพันธุ์นะครับเราก็ ทำการซื้อนะครับซื้อพ่อแม่พันธุ์บางส่วนนะครับเข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่อื่นนะครับได้ทำกิจกรรมเช่นเดียวกับเกษตรกรท่านนี้นะครับเพื่อที่จะ ลดละเลิกนะครับก็คือลดพื้นที่การปลูกข้าวไร่นะครับลดพื้นที่การแล้วก็ หน่วยงานราชการในพื้นที่บางส่วนเขาก็มาส่งเสริมนะครับให้เกษตรกรปลูกป่านะครับซึ่งเราเองก็ต้องอยู่ในพื้นที่ครับต้องพยายามที่จะหาทุกวิธีการนะครับที่จะเอาคืนป่า คืนมาหรือไม่ก็ทำไงก็แล้วแต่ครับให้เกษตรกรเขามีส่วนได้ส่วนเสียนะครับกับป่าไม้ในพื้นที่นะครับผมที่เราเห็นครับก็มีทั้งปลานิลนะครับปลานิลก็ ไซส์ค่อนข้างสวยนะครับเนื่องจากมันเป็นปลานิลน้ำไหลนะครับแล้วก็ เลี้ยงในสภาพอากาศที่มันเย็นต่อเนื่องตลอดทั้งปีครับงั้นคุณภาพเนื้อที่ได้ออกมานะครับก็ ค่อนข้างที่จะนะครับ หวานผมว่าหวานนะผมว่าแต่ว่าเรื่องของกลิ่นคาวเนี่ย ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปลานิลที่เราเลี้ยง ในพื้นที่น้ำนิ่งนะครับผม ก็พยายามเช็คดูนะครับ ถึงขั้นว่าเดี๋ยว ส่วนนี้เราก็เอามาทดสอบในการฉีดตัวฮอร์โมนสังเคราะห์ดูก่อนครับว่าไข่เขาอยู่ stage ไหนนะครับว่าแต่ยังไงก็ตามครับถึงแม้ว่าเราจะเอาไปขุนที่อื่นนะครับต้องไป ขุนอาหารนะครับเขาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของการ สืบพันธุ์ให้มันดีกว่านี้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับที่ สนับสนุนนะครับงบประมาณเกี่ยวกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับการเพาะขยายพันธุ์ปลาภูเขาให้กับเกษตรกรในอำเภอพื้นที่นะครับจังหวัดน่านครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
เอาวางแขนทาบแต่ทาบกับอีกฟากหนึ่งไง
เหมือนน้ำเล็กขันหลัด
โอเค
มันจะพุ่งออกก็วะ
เออก็ปลาปุ้งเฮ้ย
ปลาพุ่ง
ปุ้งล้าวอ่ะ
โอ้ จะบีบกับปากกาบีบแห้งไม่จะตายครับ